ครับ
ไปสำรวจความเห็นประชาชนหน่อยดีไหมคะนิด้าโพลเนี่ยว่ายังไงบ้างหลักเกณฑ์ของเงินดิจิตอลที่ออกมาคือที่ก่อนหน้านี้ว่าจะมีการใช้เงินเดือนมาเป็นเกณฑ์นะคะหรือว่าเงินในบัญชีธนาคารมาเป็นกะเกณฑ์เนี่ยนะคะ
อา ครับ
50.08% เนี่ยบอกว่าอยากให้จ่ายทุกกลุ่มเลยค่ะไม่ต้องมีเงินเดือนหรือว่าเงินฝากในบัญชีมาเป็นข้อจำกัดไม่ต้อง
อืม
25,000 50,000 500,000 100,000 ไม่ต้อง
เออ ก็คือตามนโยบายที่ท่านบอกเลยใช่ไหมที่ท่านหาเสียงไว้อะ
ทุกกลุ่มเลยใช่นะคะ
16 ปีต้องได้เลย
26.64% เนี่ยรองลงมาบอกว่าก็จ่ายเฉพาะกลุ่มมีรายได้น้อยก็ได้นี่ก็คือเป็นกลุ่มที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่แล้วนะคะ
อืม ครับ
14.66% ค่ะให้ตัดสิทธิ์ตามเงื่อนไขที่ก่อนหน้านี้รัฐมนตรีช่วยคลังออกมาบอกว่าอาจจะมีคนที่รายได้เกิน 50,000 บาทเนี่ยต่อเดือนนะคะหรือว่าเงินฝากในบัญชีตั้งแต่
อืม
500,000 บาทขึ้นไป
อืม
แล้วก็สุดท้ายก็คือ 8.01% ตัดสิทธิ์คนที่มีรายได้เงินเดือนเดือนละ 25,000 บาทหรือว่าเงินฝากในบัญชีตั้งแต่ 100,000 บาทแต่ส่วนใหญ่แล้วนี่เกินครึ่งนะ
อืม ครับ
ทุกกลุ่มค่ะ
ทุกกลุ่มนะฮะเขาไปสำรวจต่อว่าพื้นที่ล่ะรัศมีในการใช้ล่ะ ก่อนหน้านี้ก็มีหลักเกณฑ์ว่า4กิโลเมตรนะครับที่จะนำไปใช้กันก็พบว่า 69.85% เนี่ยนะฮะบอกว่าควรใช้จ่ายในร้านค้าใดก็ได้ในประเทศไทยเลย
ก็ไม่ต้องกำหนด
ไม่ต้องกำหนดเลยนะครับได้เมื่อไหร่ใช้ที่ไหนก็ได้นะครับรองลงมา
ค่ะ
14.5% นะครับบอกว่าให้ใช้จ่ายภายในจังหวัดตามทะเบียนบ้านด้วยนะ
ก็คือระดับจังหวัด
แต่ก็ไม่ใช่4กิโลนะแต่ว่าในจังหวัดนั้น
ในจังหวัดตามทะเบียนบ้านตัวเองค่ะ
ใช่รองลงมา 13.59% บอกต้องใช้ในอำเภอ
เล็กลงมาหน่อย
เล็กลงมาหน่อยนะฮะในอำเภอตามทะเบียนบ้านนะครับมีเพียง
ค่ะ
2.06% นะฮะ บอกว่าให้ใช้ในร้านค้ารัศมี4กิโลเมตรตามทะเบียนบ้านเท่านั้น
อันนี้คือแบบน้อยมากเลยนะ
แสดงว่าเนาะคนไม่เห็นด้วยเลยถ้าฟังจากโพลนะ
ค่ะ แล้วก็เยอะมากเลยแสดงว่าส่วนใหญ่คนไทยหลายคนอาจจะไม่ได้ทำงานตามภูมิลำเนาที่ตัวเองเกิด่
อืม ใช ใช่
นะคะก็เลยค่อนข้างเยอะนะ
ครับผม
ทีนี้พอถามถึงระยะเวลาในการจ่ายเงินดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยนะคะก็บอกว่า นี่สำรวจมา 62.60% ค่ะก็ต้องใช้จ่ายภายใน6เดือน
อื
6 เดือนนะคะเยอะมากแล้วก็ใน1ปีนี่ค่ะคิดออกมาเป็น
ม ครับ
37.09%
อืม
อ่ะก็เป็นผลสำรวจนะคะประชาชนคร่าวๆของทางนิด้าโพลออกมา
ครับ